งานเข้าอีกแล้วครับนายก้องห้วยไร่โดนวิจารณ์ยับครับพฤติกรรมหยาบคายถึงจุดที่ใครเนี่ยก็เตือนไม่ได้แล้วฮะ โซเชียลครับมีการเปรียบเทียบคุณต่ายอรไทยอ้ำพัชราภาลิซ่าแบ็คพิงค์น่ารักเป็นกันเองแต่งตัวเรียบร้อยตรงกันข้ามกับนักร้องลูกทุ่งบางคนชื่อไอกอจุดๆห้วยที่ทำพฤติกรรมหยาบคายโพสต์เรื่องการเมืองแม้กระทั่งตอนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตมีการยกขาโชว์ของลับถอดกางเกงครับ ผู้ใช้งาน Facebook ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับไม่ให้เกียรติคนดูทำตัวสะมากเลยเกรดตำตำตมกล้วยไล่กากคนไปดูมันยกส้นตีนให้เนี่ยก็คงจะพอๆกันเหมือนละครลิงสติไปหมดละนักร้องคนนี้อยู่ในจุดที่ใครเนี่ยก็เตือนไม่ได้กากเดนระดับโลกครับประเด็นเดิมยังไม่หายฮะประเด็นใหม่มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะหลังเมื่อวานนี้ครับได้มีการนำเสนอข่าวที่เกิดเป็นประเด็นครับชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยครับหลังได้มีผู้ใช้งาน X หรือว่าแอป Twitter เก่านะครับได้ออกมาโพสต์ว่าถ้าคุณเนี่ยเคยไปเจอดาราที่ชอบและเขาเนี่ยกำลังเฮฮาอยู่กับแฟนคลับสวยๆซึ่งเขาอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับคุณผู้ชมแฟนคลับคนสวยๆเนี่ยพอถึงคิวเราถ่ายรูปเนี่ยโดนดาราชักสีหน้าใส่หุบยิ้มทันทีจะรู้เลยนะว่าคนแบบนี้ไปเจอตัวจริงแค่ครั้งเดียวพอหลายครั้งนะก็แอบคิดว่าถ้าไม่ไปเจอตัวจริงเนี่ยเราคงจะเป็นแฟนคลับหรือว่าติดตามเขาได้นานกว่านี้ หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมก็ได้มีผู้ใช้งาน X เนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะครับโดยบอกว่าดาราส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยมักจะนิสัยดีนะจนกระทั่งครับคุณผู้ชมนักข่าวสายตาดีของเราฮะไปเจอข้อความหนึ่งนะครับได้ระบุว่าได้ไปเจอในก้องห้วยไร่มาตอนนั้นเนี่ยพาลูกผู้ชายกับลูกผู้หญิงเนี่ยไปกินข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่งที่นายก้องห้วยไร่เนี่ยแสดงอยู่คนนึงเนี่ยอยู่อนุบาล3เองอีกคนนึงเนี่ยอยู่ป.3 แต่ก็ชื่นชอบในก้องห้วยไร่นะครับก็ได้มีครอบครัวนี้ก็ได้รอจนเขาแสดงเสร็จพาลูกเนี่ยไปต่อแถวรอถ่ายรูปแล้วก็รอขอลายเซ็นในก้องห้วยไร่ทีแรกเนี่ยคุณแม่เนี่ยเขาก็ไม่อยากรอหรอกครับเพราะว่ากลัวมันดึกพรุ่งนี้เด็กๆเนี่ยจะต้องไปโรงเรียนด้วยกลัวลูกเนี่ยตื่นสายไปโรงเรียนกันไม่ไหวนะครับแต่ด้วยความที่ลูกๆเนี่ยอยากเจอหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยมันก็โอ้ต้องสู้เพื่อลูกให้ได้ก็เลยไปยืนเข้าแถวครับพออีกคนเนี่ยกำลังจะถึงคิวนะครับนายก้องเนี่ยขึ้นรถตู้ฮะให้คนเนี่ยบอกว่าเหนื่อยครับจะกลับบ้านแล้วแต่คุณแม่ท่านนี้ยังไม่ยอมครับขอสู้เพื่อลูกอีกสักครั้งไปอ้อนวอนครับบอกว่าเด็กๆเนี่ยรอกันนานแล้วพรุ่งนี้เด็กๆจะไปโรงเรียนด้วยแต่ก็ยังรอคุณก้องอยู่เลยขอถ่ายรูปหน่อยเถอะนะแต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะไม่รู้ว่าผู้จัดการส่วนตัวผู้ติดตามหรือว่าใครก็ไม่รู้ของนายก้องนะครับได้บอกกับแม่ลูกคู่นั้นไปนะครับว่าก้องเนี่ยเหนื่อยแล้วครับ คุณแม่ท่านเนี้ยทนไม่ไหวเลยฮะเดินจูงมือลูกกลับทันทีขึ้นรถนะครับน้ำตาคลอสงสารลูกๆมากจากนั้นเธอบอกเลยนะครับว่าเธอไม่ดูไม่ฟังเพลงอีกเลยจนถึงตอนนี้เพลงเดียวที่เธอรู้จักเนี่ยคือเพลงประกอบเรื่องนาคีเพราะว่าละครมันดังครับคุณผู้ชมฮะงานนี้ครับเกิดเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเลยนะครับกับการที่แฟนคลับเนี่ยมายืนรอต่อถ่ายรูปและก็ยังเป็นเด็กด้วยนะคุณผู้ชมเด็กอนุบาลเด็กป.3 เนี่ยตั้งใจที่จะมาเจอแต่ไม่อยู่รอถ่ายรูปอ้างว่าเหนื่อยเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเป็นคุณเนี่ยจะทำยังไงฮะโดยในก้องนะครับก็ได้โดนเปรียบเทียบกับบุคคลที่มีชื่อเสียงสุดๆเบอร์ต้นๆของไทยอย่างคุณอ้ำพัชราภาหรือว่าระดับโลกอย่างน้องลิซ่าแบ็คพิงค์เลยนะฮะที่ทั้งสองคนเนี่ยแม้จะสวยปานนางฟ้านางสวรรค์ส่งมาเกิดแถมยังจะมากมายไปด้วยเงินทองและชื่อเสียงแต่หากใครได้มีโอกาสร่วมงานกับเธอทั้งคู่นะครับต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเธอทั้งคู่เนี่ยนอบน้อมสุภาพน่ารักและเป็นกันเองกับทุกคนให้เกียรติแฟนคลับอยู่เสมอและเคารพผู้อื่นทุกครั้งเวลาออกงานหรือร่วมงานกับใครก็ตามจนเธอทั้งคู่นะครับเป็นที่รักของคนทั้งประเทศรวมไปถึงทั่วทั้งโลกเลยครับ รวมไปถึงนะฮะนายก้องเนี่ยยังโดนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยว่ามักโพสต์ Facebook ด้วยถ้อยคำหยาบคายครับโดยเฉพาะภาพวาดศิลปะที่สื่อถึงเรื่อง 18 บวกเจ้าตัวเนี่ยพูดเองด้วยนะครับว่าตนเนี่ยยิงพยองลำพองว่าเก่งเจ๋งกว่าใครตนเนี่ยสุด และกับพฤติกรรมสุดทนนะฮะยกเท้าใส่แฟนคลับกลางคอนเสิร์ตทุกงานจนเหมือนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่นั่งเรียนแบบจริงหรือไม่ครับ แต่นั่นครับคุณผู้ชมฮะยังไม่ใช่ประเด็นล่าสุดครับประเด็นล่าสุดนะฮะเกิดเมื่อผู้ใช้งาน Facebook ท่านหนึ่งฮะในกลุ่มปิดอย่างกลุ่มฟาดสามกีบได้มีการออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นไว้นะครับว่าคุณต่ายอรไทยคุณอ้ำพัชราภาน้องลิซ่าเนี่ยน่ารักเป็นกันเองแต่งตัวเรียบร้อยตรงกันข้ามกับนักร้องลูกทุ่งบางคนชื่อไอ้กอห้วยที่ทำพฤติกรรมหยาบคายโพสต์เรื่องการเมืองแม้กระทั่งตอนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยมีการยกแข้งยกขาโชว์ของลับถอดกางเกงครับ จากโพสต์ข้างต้นนี้นะครับคุณผู้ชมฮะก็ได้มีผู้ใช้งาน Facebook เนี่ยออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นไว้นะครับบอกว่าไม่ได้ให้เกียรติคนดูเลยทำตัวแย่มากเกรดตามต้มกากคนก็ที่ไปดูคนที่ไปดูในกล้องยกส้นตีนยกส้นเท้าเนี่ยขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบเนี่ยคงจะพอๆกันนะฮะเหมือนละครลิงสติเนี่ยไปหมดละนักร้องคนนี้ถึงจุดที่ใครเตือนก็ไม่ได้กากเดนระดับโลกโดยในภาพนะครับคุณผู้ชมฮะปรากฏเป็นรูปที่ในก้องเนี่ยเคยอัปโหลดไว้โดยระบุว่าเมื่อแฟนเพลงเนี่ยขอประมูลกางเกง 50,000 บาทกูจะเก็บไว้เพื่อเอาไปเลยน้องภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือกล้ามขานะครับผมเป็นคนที่แข็งแรงมากอย่ามองเป็นอย่างอื่นนะ นอกจากนี้นะฮะในก้องเนี่ยยังมักมีการให้แฟนคลับนะครับประมูลเสื้อผ้าที่ตนใส่กลางคอนเสิร์ตอยู่บ่อยครั้งนะครับโดยชี้ว่าจะนำเงินที่ได้เนี่ยไปบริจาคนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมฮะการวิธีบริจาคเนี่ยมันยังมีอีกหลากหลายวิธีหรือเปล่าฮะเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปบริจาคหรืออาจจะมีวิธีที่เหมาะสมกว่านี้เพราะว่าชุดที่ใส่อยู่เนี่ยคือชุดเล่นคอนเสิร์ตสดๆเลยนะคุณผู้ชมถอดกันสดๆบนเวทีเลยนึกภาพนะครับมันต้องรักจริงขนาดไหนอะฮะที่จะต้องยอมทั้งกลิ่นเหงื่อทั้งสิ่งสกปรกที่อยู่บนนั้นอย่างไรก็ตามนะครับคงต้องรบกวนในก้องห้วยไร่เนี่ยพิจารณาถึงเรื่องความสะอาดและความเหมาะสมนิดนึงนะครับ และทั้งหมดนี้คุณผู้ชมฮะเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตเท่านั้นนะครับลูกเพจของเราล่ะฮะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับถ้าชอบอย่าลืมแชร์เรื่องราวพวกนี้ไปไกลๆกันเลยนะครับ